สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ค่าย PG กันเหมือนเดิมนะคะ อยู่กันที่เกมเทพเจ้าโชคลาภนะคะ เกมแปะของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พกทุนมาแค่500เองนะคะเพื่อนๆ ก็เมื่อวาน เคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ มันแตกก็เลยวันนี้ก็อยากจะมาลองอีกรอบหนึ่งเผื่อว่ามันจะ เหมือนกับรอบที่แล้วนะคะ เล่นตามตารางเขาเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก bet 3 บาทก่อนนะคะ เริ่มจาก bet น้อยๆก่อนนะคะ นี่รอบแรกก็ถือว่ามาดีเลยนะคะเพื่อน เต็มหน้าไปเลยค่ะ60 บาท ไปค่อยๆไปนะคะ ทุกคนค่อยๆกดค่อยๆเล่นนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วใส่เอาใส่เอาใส่เอาหมดนะคะ เรามาลุ้นกันว่าแปะจะมาไหมคะทุกคน สวยอยู่นะทุกคนได้อยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวลองปรับเป็นโทโบนะคะ แล้วก็เปลี่ยน bet ดีกว่าเนาะทุกคน เป็น7 บาทดูนะคะทุกคน มาดูว่าวันนี้แปะเราจะน่ารักหรือเปล่า ทุน500นะคะวันนี้ แต่มาเท่าไหร่คะ22 บาทค่ะทุกคน ก็ยังถือว่า ยังน้อยอยู่นะคะ แต่ก็คือคอมโบเขาก็มาดี แปะอย่าใจร้ายกับเราสิแปะ เดี๋ยวขอปรับเบ็ดอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เป็น15 บาทเลยเราสู้ นี่ สู้ไปค่ะทุกคนสู้เราต้องสู้ อุ้ยแปะมาแล้วทุกคนเรามาดูว่าแปะมันจะใจดีหรือเปล่า ใจดี ได้มา168 บาททุกคน นี่ก็ไม่ค่อยจะดีทุกคน โอ้ เต็มไปแผงไปเลยทุกคน อะไรเนี่ย 1,653 บาททุกคน เนี่ยเล่นตามตารางเขาเลยนะคะ คือแบบ มันได้ทุกคนมันได้ โอ้ 2,000ก็ถือว่าคุ้มเลยนะทุกคน เราพกทุนมาแค่500เองนะคะทุกคน เปอร์เซ็นต์นี้มันกำลังขึ้นนะคะทุกคนตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ กี่โมงนะคะตอนนี้ 5:50 กว่าๆนะคะ ทุกคน โอ้โห มาดีมาแบบสวยมากทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้ยแปะมาอีกแล้วทุกคน 121 บาท ได้เล็กน้อยๆก็เอานะคะทุกคน จากรอบ มาแปะไม้เพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ เนี่ยได้มาแล้วทุกคนคุ้มแล้วนะคะ ทุกคนขอตัวจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ